ค่ะ มาเปลี่ยนเรื่องค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อ๋อ เมื่อวานนี้อะ ทนายทำไมอันดุจังเลยอะ ทำไมถึงดุจังเลยนะคะ อ๋อ ทนายอันเป็นเดือดเป็นร้อนแทนค่ะนะคะ การใช้บริการทนายท่านนี้ถือว่าคุ้มค่ามากนะคะ นอกจากดูแลเรื่องคดีแล้วนะคะ ก็ยังดูแลในเรื่องของชีวิตส่วนตัวอีกนะคะ ดูแลในเรื่องของด้านของความรู้สึกด้วยนะคะ อุ้ย ทนายคนนี้ ทนายคนนี้นะ คุ้มค่าค่ะ คุ้มค่า <laughs> ไม่ใช่แค่เรื่องของคดีความนะคะ ที่ดูแลนะคะ ค่ะ ดูแลแม้กระทั่งเรื่องของความรู้สึกค่ะ <laughs> นะ รู้ว่าเราไม่พอใจรู้ ก็ออกมาตอบโต้แทนเรานะคะ คุ้มค่ามากค่ะ ทนายท่านนี้นะคะ <laughs> คุ้มแฮง <laughs> นะ <laughs> นะ ออกมา <laughs> ดูแลแม้กระทั่งเรื่องของความรู้สึกค่ะ <laughs> มีเงินจ้างโลดเด้อ <laughs> โฆษณาให้ โฆษณาให้ นะ เขาเข้าใจเราค่ะ แล้วก็มีคำถามว่าเราทนมาได้ยังไง ดูแลภายในด้วยเปล่า <laughs> นะ กูก็รู้สึกอยู่เด้ เมื่อวานนี่ ออกแอคชั่นหน่อย หลังบ้านพร้อมโอน <laughs> เอาเลขบัญชีเจ้ามาก่อน เดี๋ยวค่อยโอนให้ ส่งข้อมูลมา สารวัตร <laughs> กูละงึดหลาย มีแต่คนว่า เลขบัญชีผู้ใด คนนั้นน่ะ เขาสิฟ้องพี่โตเด้ สารวัตร <laughs> มีแต่ขอนั่นขอนี่ บ่เคยส่งอันรายละเอียดอีหยังมาเลย <laughs> นะ สิเอาค่านี่นะ ค่าหัวนี่นะ <laughs> ค่าหมายหัวนี่ 50,000 นี่ <laughs> กำลังสืบอยู่ว่าชลวันเป็นใคร <laughs> นะ <coughs> ดูแลแม้กระทั่งความรู้สึกนะคะ ใช้บริการนะ ทนายท่านนี้นะคะ <laughs> ไม่ผิดหวังค่ะ นะ อะไร เขาเป็นเดือดเป็นร้อนแล้วเขายังถามอยู่ ถามเราเลยนะคะ ถามว่าเราทนมาได้ยังไง <laughs> เราทนมาได้ หนูทำไม่เป็นพี่เพียง <laughs> เราทนมาได้ยังไงนะคะ นะ เราก็แค่ไม่สนใจ หัวลูกนิมิตไง ออกแอคชั่นหลังบ้านบอก โอ้ แม่นบ่ โอ้ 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 นะ ออกแอคชั่น เป็นเดือดเป็นร้อนยิ่งกว่าอันเขามาด่าเมียเจ้าของผู้ใดเดี๋ยวนี้ เมื่อวานนี่นะ นะ เมื่อวานออกอาการยิ่งเหมือนเขามาด่าแม่ เขามาด่าเมียตัวเองเลยนะ กูก็เงือดไหล เออนะ เขาเรียกว่า <laughs> จ้าง เขาเรียกว่าอย่างวะ จ้างร้อยเล่นพันแบบนี้วะ <laughs> ออกมาชื่นชมกันค่ะ ออกมาชื่นชมค่ะ คุณบุญทัน ออกมาชื่นชมกันนะคะ ว่านอกจากจะดูแลเราในเรื่องด้านกฎหมายนะคะ ด้านคดีความแล้วนะคะ ก็ยังดูแลความรู้สึกเราด้วยนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ย่านเขาบ่จ้างโต เขาบ่เคยเห็น นะ ถ้านายของหนูเขาดูแล เขาก็จะดูแลแค่เรื่องคดีความนะ <laughs> ไม่ได้เคยมายุ่งกับชีวิตส่วนตัวแบบนี้ <laughs> แต่เขาชอบแบบนี้ใช่ไหม เขาชอบให้มาช่วย มายุ่งกับชีวิตส่วนตัวใช่ไหม พี่หนูแดงสวัสดีค่ะ แตะไว้เผื่อกินหอยดำ <laughs> โอ้ นะ ก็จะสาวก็สวัสดีนะคะ แม่แหม่มนะคะ โอ๊ย หนูเคยใช้บริการนะ ทนายนะ เขาก็จะไม่ยุ่งกับเรื่องส่วนตัว <laughs> อันนี้คนแรก แล้วก็ถูกชื่นชมด้วยนะจ๊ะ ถูกชื่นชมด้วยนะว่า นอกจากจะดูแลในเรื่องของคดีความแล้วนะคะ ก็ยังดูแลในเรื่องของความรู้สึกด้วยค่ะ ว่าซั่น นะ <laughs> ก็คือบ่เคยพ้อ <laughs> ออกมาเถียงเป็นวรรคเป็นเวร ออกมาด่าผู้นั้นสาปแช่งคนนี้ เหมือนเป็นเมียเป็นแม่ตัวเองค่ะ ตอนนี้นะคะ อันนั้นคือลูกความจ้ะ ลูกความนะจ๊ะ ไม่ใช่เมีย ไม่ใช่แม่คุณนะคะ เล่นเกินเบอร์ไหม เนาะ ต้องรักษาบ่อน้ำไว้ให้ดี เดี๋ยวจะแห้ง <laughs> จ้า เดี๋ยวได้งานมารัวๆ ได้ยินข่าวมา ค่ะ <coughs> ได้ยินข่าวมา เดี๋ยวมีงานเข้ารัวๆ จ้า เนี่ย โอ๊ย เนี่ย ไหนการันตีบอกว่าอะไรนะ พักยาวๆ ไปเลยค่ะ ลูกความผมนี่พักไปถึงนู่นสิ้นปีเลยครับ นะฮะ นะฮะ พักไปถึงสิ้นปีเลยฮะ เลื่อนได้ถึงสิ้นปีเลยฮะ จ้างร้อยเล่นล้าน acting มาเต็ม <laughs> acting มาเต็ม แล้วก็ไม่ได้รู้สึก เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนดีใจที่มีคนมาเถียงแทน มาด่าแทนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มีความรู้สึกว่าอึดอัดใจอะไรเลยนะ แบบ เหมือนกับว่าสนับสนุนว่า ทำต่อไปแบบนี้แหละค่ะ หนูชอบแบบนี้แหละค่ะ นะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มาละ รักษาความรู้สึกของตัวเองที่โดนคนนั้นคนนี้ด่า แล้วก็มาตั้งคำถามว่าทนได้ยังไง ค่ะ ก็ใครที่ มันว่าจังไหนวะ ใครที่จัดการความรู้สึกได้ก่อน คนนั้นคือคนชนะค่ะ จัดการความรู้สึก คือไม่โมโห ไม่โกรธ ไม่ดิ้น ไม่เดือดร้อนค่ะ ฉันไม่ได้เดือดร้อนกับพวกสิ่งที่พวกคุณพูด พวกคุณนั้นนำเสนอนะคะ ไม่ได้เดือดร้อน ไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้ สะใจด้วยใช่ พี่วาซิมา ไม่เดือดร้อน ไม่ใส่ใจ ไม่ได้สนใจค่ะ แต่รู้ทุกอย่างที่เขาพูด กูก็งง <laughs> รู้ทุกอย่างว่าเขาพูดถึงตัวเองว่ายังไง ไม่ได้สนใจค่ะ ไม่ได้เดือดร้อน แล้วก็ไม่ได้ ดิ้นไม่อะไรนะคะ สงสัยเสนอตัวเองเป็นพ่อนอกใจอีกคน <laughs> จากอีหยังแล้วเนาะ นอกจากดูแลเรื่องคดีความแล้วก็ยังดูแลในเรื่องของความรู้สึกด้วยนะคะ ว่าซั่นเด้ โอ้ กูก็สักกะเห็นนี่ล่ะ นะ ปกติแล้วนะ คนที่มีวิชาชีพแบบนี้เขาจะวางตัว แล้วก็เว้นระยะห่างแบบ คือเขาจะมีการที่ระมัดระวัง บ่ได้เป็นแบบนี้เด้ <laughs> มีผู้เดียว <laughs> มีคนเดียว โอ้ จะก็เคยเห็นจ้ะ นะ วันดีคืนดีนะ ยกสำนักงาน ยกสำนักงานไปบริการถึงที่ค่ะ <laughs> วันดีคืนดี สำนักงานเคลื่อนที่จ้ะ พ่อนอกไส้ทำงานฟรีบ่ บ่ฟรีมั้ง <coughs> อบอุ่นดังแสงอาทิตย์ บ่แม่นบักคิงคอง <laughs> เว้าคือกันแท้ ไผสงสัยก่อน คนนั้นได้เปรียบ เว้าคือกันแท้ ไผสงสัยก่อนได้เปรียบ บัดนี้ใคร เขาเรียกว่าอะไรนะ เมื่อกี้นี้หนูพูดว่าไงนะพี่จอย ไผอีหยัง ความรู้สึกได้ก่อน ชนะ <laughs> บัดนี้ <laughs> สีหน้าท่าทางและบุคลิก ฟ้องร้อนตัวนะเจลี่ แม่นบ่คุณแอริน